มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน กรี๊ดเปิดคอมเมนต์ แม็ค วีรคณิศร์ถึงวิว วรรณรทสื่อถึงอะไรเอ่ย ถูกจับตาว่าเป็นคู่รักใหม่ของวงการระหว่างวิว วรรณรทแล้วก็แม็ค วีรคณิศร์ งานนี้หลายคนต่างจับสังเกตความน่ารักโมเมนต์คู่กันมากนะคะ โดยโพสต์ล่าสุดของสาววิวในอินสตาแกรมส่วนตัว เผยภาพท้องฟ้าสวยๆ เช็คอิน ที่บาลีไฮซันเซ็ตพร้อมแคปชั่นระบุว่า Sunset ทางด้านหนุ่มแม็กเองมาคอมเมนต์บอกว่าวิวสวยครับ สาววิวตอบกลับว่าขอบคุณสำหรับคำชมค่ะ ทำเอาชาวเน็ตนะคะแหกกดไลค์โดนใจในคอมเมนต์ของหนุ่มแม็กเป็นร้อย และมีคอมเมนต์บอกว่า แม็กครับ รักน้องวิวจริงใจกับน้องวิวของเราจริงๆนะครับ ตามน้องมาตั้งแต่ เอ เอฟ หก แล้ว น้องวิวของเราน่ารัก และดูแลน้องดีๆนะครับ บอกเลยค่ะว่าวิวสวยครับนี่หมายถึงวิวท้องฟ้าหรือว่าสาววิวกันแน่เอ่ย เปิดคอมเมนต์ของแม็กถึงวิว วรรณรทสื่อถึงอะไรกันแน่ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ